นักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ
ครับผม
เอออ่ะสักหน่อยสักหน่อย
ไอ้ที่ไอ้ยุงก้นป่องกัดอ่ะ
อันนั้นมา
มาลาเรียพี่แต่เขาชื่อมาลาเซีย
มามาลาเรีย
เอามาลาเซียเหรอกูนึกว่ามาลาเรีย
เออเออ
ครับผม
ถ้ายุงลายจะเป็นไข้เลือดออก
เอ้ย คุณโทน
ครับผม
ครับ
มาเลเซียนี่มีเพลงไหมฮะ
มาเลย
<laughs> เตรียมแล้ว
มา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 เลเซียโอเคสุดยอดเพื่อนเนี่ยเนี่ยก็มึงกับกูถึงอยู่ในเนี่ยอยู่แต่ในวิทยุงั้น
ตีเรือมาเลเซียตามที่พี่พี่แจ็คถามมานะครับ
อ่า
ครับ
ก็จบไปเรียบร้อย ค่าตัวรวมประมาณก็อยู่ที่เอ่อสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on ประมาณ สอง ล้านยูโร
ตอนนี้คือขั้นตอน เสร็จสิ้น
ก็คือรอตรวจร่างกายแล้วก็แล้วก็รอรอในส่วนของการชูเสื้อ
เรียบร้อย มาเปิดตัว
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเสื้อ
อืม
อืม
ก็เลยไม่รู้จะชูเมื่อไหร่
เออเสื้อเสื้อก็ยังไม่
อ๋อเออ
นะครับ
เปิด
คือจริงๆเนี่ยกำหนดเนี่ยมันคือประกาศเมื่อวานนี้ก็คือวันที่
ครับ
อ่า
หนึ่งเอ่อกรกฎาคม
ครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยเอ่อมีข่าวออกมาว่าเลื่อนไปประกาศวันที่เอ่อขออภัยเปิดตัวในวันที่แปด
หมายถึงเสื้อนะ
อืม
แปด อันนี้คือเสื้อเหย้า
อ่าเสื้อเหย้านะอ่าโอเค
เสื้อเหย้าจะเปิดตัววันที่แปดกรกฎาคมก็คือเลทออกไปอีกห้นึ่งสัปดาห์แล้วแฟนบอลก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะสมมุติว่าจะได้ตัวใหม่มานอกจากเอ่อมาเลเซียเนี่ยแล้วเสื้อจะใส่ตัวไหน
โอ อืม
ฉะนั้นไอ้เปิดตัวก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะต้องรอไปอีกหนึ่งอาทิตย์
อืม เปิดในวันเดียวกันอืม
แต่ว่าคือถ้าดีลมันเสร็จสิ้นแล้ว official หรือว่าเป็นทางการสโมสรอาจจะทำเป็นรูปการ์ตูนรูปแบบ
อืม ใช่ไหม
แค่มันรับรู้พอว่าเออเปิดตัวแล้ว
อืม
ใช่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 
จบแล้วเซ็นแล้วแค่นี้
Photoshop ก็มี Photoshop มีก็ตัดไป
ผมว่า
อะไรประมาณนั้น
ก่อนอะไรไปก่อน
มันมันอาจจะไม่ใช่เป็นเป็นประเด็นสำคัญขนาดนั้นนะ
เออ
สำหรับพี่นะนั้น
อ่า ใช่
อย่างอย่างที่มืออื่นหลายๆอันเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันก็ไม่ต้องรอ รอมาใส่เสื้อจริงอ่ะเออมันก็เป็น
ชูเสื้ออ่า
เออ
กราฟิกอย่างที่ส
ใช
ใช่ก็
จบอก
่
ทำไปสิเพราะว่าแบบเสื้อมันก็น่าจะใกล้ๆมันต้องเคาะกันแล้วมั้ง
นะ
มัน
แค่แบบ
อ่า
ก็ไม่เปลี่ยนไปจากที่เราเห็นหรอก
แค่ เออ
ใช
เออ
ก็แค่แบบประกาศ
่ใช่ รอให้มันเป็นทางการแค่นั้นเอง
เอออย่างเป็นทางการแค่นั้นเอง
เออ
ใช่ใช่
ถ่ายรูปมานั่งเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
อ่ะเออ
เอ
เออ
ใช่ใช่ก็ยังดี
อ อันนั้นอาจจะรอไปหน่อยสักอาทิตย์หนึ่ง
นะก็ทำ แบบวิดีโอวิดีโอเปิดตัวเสื้อสโมสรที่แบบ อ่าที่มันไม่ใช่มันมันเป็นมีเสื้ออย่างอื่นที่มีโลโก้สโมสรก็ได้นะ
อืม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 
นะฮะก็ Here we go นะ
ครับผม
รอแฟรงกี้เดยองได้เทเรลมาเลเซีย
ครับผม
แบ็กซ้ายวัยยี่สิบสองปี
เออ
ครับ
เก่งไหมคนนี้เก่งไหม
สูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร
อ่า
เออเฮ้ยข้อมูลแน่นนะใช่ได้
ก็ผมเทพลีกดัช
โอเค
อืม
โอ้โห
ไวนาดุมนี่ผมเห็นมาตั้งแต่อยู่นู่น พี เอสวี
เด็กปั้นพี่โทน
ไฟนอร์ด
เด็กปั้นพี่โทน ตั้งแต่อยู่นิวคาสเซิล
เอ่อ เอ่อนู้นตั้งแต่อยู่ฮอลแลนด์
อ่
นี่เทพ
เมม
า
ลีกดัช
ฟิสเดปายถามคุณแจ็ค
นี่
อืม
โถผมเห็นมา คือผมกลัวอย่างเดียวหลังๆอ่ะมาตรฐานฟุตบอลเนเธอร์แลนด์อ่ะทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์คุณก็เห็นว่ามาตรฐานตกลงมัน
โอเค
ยุคสุดท้ายที่เราเห็นว่ามันเก่งน่าจะเป็นยุคก่อนหน้านี้ยุคพวกฟิลิปโคคูเล่นอ่ะ
อืม
พวกยุคนั้น
เก้าแปดอะไรประมาณนั้นนะเออบอลโลกเก้าแปดนะ
อ่า คุณคุณจะเห็นว่าอย่างยุคที่พ่อแดนนี่บรินอย่างแดนนี่บรินไปทำไม่ได้ไปฟุตบอลรายการใหญ่คือไม่ได้ไปฟุตบอลโลกที่รัสเซีย
อืม
ครับ
อืม
อ่าเพิ่งจะกลับมาตอนยูโรสองพันยี่สิบ
ครับ
แล้วคุณก็จะดูได้เลยว่ามันมีไอ้เทพลีกดัชหลายๆคนเลยที่ย้ายมา
อือหือ
แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จที่อื่นผม
อือหือ
อืม
ยกเว้นอยู่สองคนอ่ะสามคนในยุคหลัง
อืม
หนึ่งจอร์จินิโอไวนาดุม
yeah
สองเมมฟิสดีปาย
อืม อืม
สามแฟรงกี้เดยอง
อืม
ที่เหลือคุณไปดูเทพแต่ก่อนเลลอยเฟอร์
อืม อยู่ไปสวอนซีนะตัวนี้
เจอเก้นโลคาเดีย
อืม
อ่า
อืม
แต่ก่อนนิวโรนัลโดอันวาเอลกาซี่ริคาโดกิชนา
อ๋อ เออ
อืมเออคิชนานี่หายไปเลยนะ
เรียบร้อยหมดนะ
หายจริง
กิชนาปัจจุบันกลับไปอยู่กับ เอ ดี โอ เดนฮาร์ก
นี่
ๆอ่า
จากอาแจ็คไปอยู่ลาซิโอ
ไปไม่รอด
แล้วก็เคยไปร่วมไป reunion กับไอ้เจ้าอันวาเอลกาซี่ที่ลิว
อืม
สุดท้ายอันวาเอลกาซี่ยังพอประคองมาอยู่แอสตันยังได้มาเห็นในแอสตัน
อืม แอสตันวิลล่า
เอ้ยเขามา reunion ก็แถวนี้เองดิ
วิลล่า นั่นมอนั่นยูเนียนมอนั่นขายเสื้อผ้านั่นขายเสื้อผ้าเนี่ยพอกูมีสาระมึงก็มาขัดอีกเนี่ยพอกูกำลังปล่อยของมีสาระนั้นดังนั้น
อะไรอะไรวะเนี่ย กำลังเฉิดฉายอยู่เลย
อ่าดังนั้นถามว่าเอามีนักเตะใหม่มาเราโอเคแหละแต่ถามว่าไอ้พวกสายคือหลังๆอ่ะด้วยความที่เราน้องเขาอาจจะเก่งนะ
อืม อืม
อาจจะเก่งเป็นข้อยกเว้นอีกคนหนึ่งก็ได้แต่คุณอย่าลืมคุณจำเจโทวิลเล่มได้ไหม
โอ
โอ้
้
อดีตเด็กมหัศจรรย์ wonderkid เล่นยูโรสองพันสิบสองแต่ตอนอายุ
พี เอสวี
ในเกมนี้ผมมีทุกเซฟเลยนะยูโรจริง
สิบแปด ปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดนู่นแล้วกอยเทอร์เฟิร์ส
จริง ซื้อเออ
อ่า
เออ
คือเห็นป่ะ
เท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดแค่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกอยเทอร์เฟิร์สแล้ว
ไปอยู่เฟือสแล้วเหรอ เหรอ
ดังนั้นคุณจะเห็นว่าตัวลีกดัชหลังๆอ่ะ
อืม
มันเรียกว่าออกมาสิบเนี่ยประสบความสำเร็จประมาณสาม
อืม
คือคือถ้าคิดอีกมุมหนึ่งแหละถ้าคิดว่าอ่ะแมนยูอาจจะกำลังอันนี้ผมคิดคนเดียวนะเดี๋ยวแฟนแมนยูจะจะโกรธอาจจะไปใช้โมเดลเดียวกับพวกลิเวอร์พูลไหมอ่ะอย่างเช่นลิเวอร์พูลไปได้แอนดรูโรเบอร์สันมาใน
อ่า
ครับ
ราคาที่แบบ
อ่าอ่าอ่าเป็นไปได้
ไม่ไม่แพงแล้วก็อ่ะเห็นแววว่ามันจะจะสามารถพัฒนาต่อไปได้
อืม
ครับก็เป็นไปได้เพราะว่าอย่างอย่างเทนฮากเขาอยู่ลีกดัชแน่นอนเขาต้องนักเตะที่เขาเขารู้จักแล้วก็รู้จักดีที่สุดก็ต้องเป็นในลีกดัช
ถูก
อืม
ใช่ใช่ใช่
ต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วพอเด็กอาแจ็คเขาเองก็พอไปจะไปเอาก็โดนโกงอย่างไอเนี่ยไงไอเลียนโดมาติเนสอะ
อ่า
เลียนโดมาติเนสเนี่ยมันเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายทั้งเซนเตอร์เพราะถ้าเล่นเซนเตอร์ในอังกฤษแย่ผมว่าไม่
อืม
อืม
ไหว
ครับ
เหรอ
เพราะมันสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ครับผม
อ๋อเล็กไปเล็กไปอ่า
มันเล็กไปแต่คือเล่นได้หมดเล่นได้มิดฟิลด์ด้วย
อ่า
อ่าซึ่งจริงๆอ่ะผมว่าเป้าหมายแรกของเทนฮากผมว่าเขาอยากได้เลียนโดมาติเนส
อืม
อื
แต่มันด้วยความยากในเรื่องของค่าตัวที่มันอา
ม
อืม
แจ็คก็โกงเป็นคัน
ใช่
สอนธนูธนูเลยเขาก็เลยคิดว่าอ่าโอเคถ้าแบ็กซ้ายเนี่ยแบ็กซ้ายมาแล้วขวัญใจคุณที่ผมเอาเสื้อไปให้คุณอย่างลูกชอเสื้อพร้อม
ครับ อืม
อืม
ลายเซ็นลูกชอผมเอาไปให้เขา
อืม
ครับผม
อืม
แล้วก็ อเล็กซ์เตลิสยังอยู่อ่ะ
อยู่
เออ
ก็แสดงว่าเทนฮากก็คงไม่ไม่โอเคกับสองคนนี้จริงๆไหม
ใช่ไหม
เอ่อมีรายงานว่า
หรือว่าต้องรอขาย
เอ่อในส่วนของเตเลสคือรับฟังทุกข้อเสนอครับที่ที่รับฟังข้อเสนอที่ที่ที่เหมาะสม
อืม
ส่วนแบรนดอนวิลเลียมผมว่าก็ต้องรอพิสูจน์ตัวเองแต่ก็มีบางสื่อบอกว่าอาจจะเอ่อต้องเหนื่อยหน่อย
อืม